พี่เก้ทำอะไรคะวันนี้
ครับกำลังแก้เกมไม้หลุดด่างอยู่ครับ ก็คือตัวนี้เป็นลูกไม้ที่มันมันหลุดด่างเนาะด่างมาใบเดียวบ้างสองสามใบแล้วเขาก็หลุดเนาะแล้วก็
อ๋อ อ่าหนิงขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะพี่เก้
บางต้นเคยแก้เกมไปแล้ว
โอ้อันเนี้ยเหรอที่ทิ้งทั้งหมดเลยเหรอ พี่เก้ต้องจำหน่ายทิ้งเลยใช่ไหมเพราะเราปลูกไม่ไหวเนาะ
<laughs> ใช่ครับ ก็จริงๆก็เดี๋ยวผมก็จะไปชำไว้แหละ แล้วก็เอาไว้จัดสวนที่นี่เนาะไว้ไว้ปลูกเก็บมุมตามอะไรพวกนี้แหละ
อืม อ๋อโอเค
แล้วก็ไว้ดู
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่าจริงๆอ่ะหัวข้อเนี้ยค่อนข้างสำคัญเนาะ
ใช่
มองว่าเป็นทักษะที่คนทำไม้ด่างต้องมีติดตัวไว้เนาะทำยังไงก็กำไรเนาะโอเคอ่ะมา
ใช่ครับผม อ่ะ ตัวนี้ครับเป็นลูกไม้เสน่ห์จันทร์นะครับ ที่เขาด่างมาใบล่างเห็นไหมสวยเลยเห็นไหมสองใบสามใบนะครับ
อืม
แล้วเขาก็เนี่ยฮะด่าง แล้วเขาก็หลุดเลยแล้วก็มาเปิดด่างบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะหาต้นด่างสวยเลย เพราะเราจะไม่รอ เพราะว่าเขาก็อาจจะหลุดด่างไปได้เลย
ถามนิดนึงค่ะพี่เก้คืออย่างลูกไม้เมล็ดหรือไม้เมล็ดแบบนี้แน่นอนว่าการเปิดด่างเขาก็มีเปอร์เซ็นต์เหมือนคล้ายๆไม้หนอกไม้ชิ้นตาเลยถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ผมก็คือมีหลุดด่างได้นะสำหรับในในตัวที่ด่างไม่เสถียรนะ
อ๋อ อ่า
อ่ามันก็จะมีตัวที่ด่างเสถียรที่ให้ลูกทุกต้นยังไงก็ด่างก็มี อ่าอย่างอย่างสไตล์บุตรบุตรเหลืองหรือสไตล์ไม้ด่างเหลืองพวกเนี้ยเขาก็จะด่างไม่เสถียรเขาก็มีโอกาสหลุดด่างได้เผือกได้เขียวเนาะต้นเนี้ย
อ่า เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหม
ต้องบอกว่าถ้าใครถ้าสังเกตดีๆเนี่ยต้นเนี้ยเขาเขาเคยเป็นตอที่ผมเคยยกแก้เกมหลุดด่างไปแล้ว
อืม อ่าฮะ
อ่าเห็นไหมตรงนี้จะมีรอยตอเก่าอยู่
อ่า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 
อ่าแล้วแล้วผมเขาก็แตกหน่อมาใหม่ให้ด่างอ่าด่างแต่ก็ยังไม่คม ผมก็จะแก้เกมซ้ำอีก
อ่า โอ้ก็คือแก้มีต้นไหนก็แก้จนเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมทุกคนโอ้โหอ่ะ
อ่า ใช่ครับ อ่า ต้นจนจนได้ต้นสวยไปก็หลายต้นเนาะบางทีถ้าถ้าสมมติจะได้มาสองสามเราก็แยกทำจำนวนไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้นไหนที่หลุดเราก็
อืมอืม
อ่า เอาไว้จัดสวนที่ที่นี่เนาะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีทักษะนี้ติดไว้ก็สบายเลย
อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้อ่ะถ้าใครเห็นเนาะอย่างใครถามว่าต้นแค่ไหนจะแก้เกมได้จะยกยอดได้
อ่า
ผมบอกว่าต้นต้นแค่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่อยู่ที่ความความชำนาญในการตัดของเรา
อืม
ผมเห็นตอนนี้ผมเห็นทั้งสองต้นเนี่ยมีด่างมาทั้งสองต้นเลย ทั้งสองหน่อ
อื
แต่เขาไม่คม
ม
คราวนี้เราจะทำการอ่าอ่าไล่ตาด่าง
อ่าฮะ
เรียกว่าไล่ตาด่างเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวที่ที่เขียวที่เขียวออก ผมจะอ่า
และโอกาสอะคะพี่ที่มันจะด่างขึ้นมา
อ่าก็มีครับตาที่เปิดจากใบนี้ที่เขามีด่างมาเห็นไหม
อืม
อ่าเขาก็มีโอกาสให้ให้ให้หน่อที่ด่างได้ เพราะชุดนี้ก็เป็นตาจากใบด่างที่คงเหลืออยู่แล้วเขาก็ให้หน่อที่ด่างออกมานะครับเดี๋ยวผมจะกดเลย
อืม อย่างนี้ก็จะทำให้เราได้จำนวนไม้ด่างที่เพิ่มมากขึ้นดีกว่าปล่อยเขาทิ้งจนไม่เหลือด่างแล้ว
ใช่ ใช่ครับน่ะเห็นไหมนี่ตอตอนี่จะเป็นตอเก่าเขาเห็นไหมเล็ก ๆเลยอ่า
อืมเออเห็นเห็นค่ะเห็น
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ ตรงนี้คือตัดเข้าไปในซอกกาบนะครับ แล้วก็ยกตัวยอดนี้ออกเลย เห็นไหมเอ่ย
อืม
เห็นไหม
เห็นค่ะ
ซูมเห็นนะ ผมตัดปุ๊บอ่าใช้ปลายคัตเตอร์ดัน อ่า เนี่ยครับ จริงๆ ถ้าใครว่าอยากจะเอาไปชำน้ำก็ชำได้เนาะชำน้ำทำทรายปักไว้นะครับ ในที่ชื้นๆก็ก็ทำได้ใส่ใส่แก้วอย่างเงี้ยแล้วก็ปัก
อืม
อ่า ปักทรายไว้ก็ได้เขาก็เขาก็มีสิทธิ์งอกให้รากเหมือนกัน แต่ใบเนี่ยเขาก็จะทิ้งอ่า
อ่าฮะ
ถ้าจะไปชำเนาะแต่อันนี้ผมจะเอาไว้ทีหลังเนาะผมจะไม่ทำในคลิปนี้ผมโยนไปเลย
อ่า อืมอืมอืม
เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเก็บใบใบด่างนี้ไว้ แล้วเนี่ยผมจะผมเอานี้ออกเลย
อืม
ตาเนี่ยเขาเวลาเขาแตกเขาก็มีโอกาสให้หน่อที่ด่าง
อ๋อเราอาศัยใบนู้นใบเล็กๆอืม
อ่าใส่ใบนี้เนาะเพราะไม้ที่ที่ไม้อย่างเสน่ห์จันทร์เนี่ยเขาจะแทงตาในกาบนะครับ
โอเค
อ่าอันนี้ก็มีไม่ด่างเนาะโอเคเห็นไหมครับตัวเนี้ยใบเนี้ยด่างเดี๋ยวยอดเนี่ยผมจะเอาไปชำไว้เผื่อเผื่อจะให้ต้นด่างอีกหรือไม่งั้นผมก็จะยกยอดโดยที่
อ่าฮะ
ให้ตานี้ยังอยู่กับตอเผื่อตาเผื่อตอนี้เขาเขาเขาตานี้เขาแตกเขาก็มีโอกาสให้ลูกด่างเหมือนกัน
อ่า
ให้หน่อด่างผมเอาไว้ดีกว่าผมขี้เกียจชำผมฉะนั้นผมจะเอาตานี้ไปเลย ใบผมผมมีโอกาสได้ใบด่างจากจากหน่อเนี้ย ประมาณ สองถึงสาม ตาอ่าเพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บเก็บเก็บใบนี้ไว้ด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
ล้วงไปในกาบของเขานะครับใบที่เราจะเก็บไว้แล้วเราก็จะเฉือนลงไปนะครับแล้วก็
อ่าเห็นชัดค่ะ
คว้านออกมานิดนึง
อืม
อ่าคว้าน ไม่ต้องทะลุไปถึงข้างหลังนะครับเพราะเดี๋ยวมันอาจจะไปทำลายตัวใบใบล่างนี้ได้เนาะ
อ๋อ
อ่าโอเคได้แล้วตัวเนี้ยถามว่าเนี่ยเห็นไหมมีถ้ามีเนื้อติดอย่างนี้จะเอาไปชำได้ไหมชำได้ อ่าโอเคแต่ตัวนี้ผมจะยังไม่ชำให้ดูเนาะ
โหวิธีการนี้ดีเลยอ่ะพี่เจ
เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอย่างใบนี้เขาก็มีเส้นด่างขึ้นมาเหมือนเห็นแวบๆตรงนี้
อืม
อ่าซึ่งก็มีโอกาสให้ด่างเหมือนกันแต่ผมจะไม่เก็บใบไว้เยอะแล้วกันผมจะเอาออกเลย
อืมอืมอืมเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อขึ้นมาถูกไหม
ใช่เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อเป็นพุ่มขึ้นมาเลยอย่างในเคสอย่างพวกเนี้ยที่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 นั่นเนาะ
อืม
อ่าที่เคยยกยอดไปนะครับเขาจะแตกมาสองสามอ่าอย่างถ้าเขียวเนี่ยบางทีเราถ้าไม่เป็นภาระต้นเนี่ยอย่างเงี้ยผมอาจจะขอดูอีกสักใบสองใบเผื่อเขาเปิดด่างมาได้เนาะแต่ถ้าไม่ถ้าถ้านั่นผมก็จะกดออกเลย
ค่ะ อืม อ่าฮะ
เพื่อให้เราเรามีโอกาสหาตาด่างจากต้นเล็กๆได้มากที่สุดละกัน
อืมเข้าใจเลยโอ้ดีจังเลยค่ะ
นะครับ แล้วระหว่างนี้ก็คือเราผมจะใช้ยาในการฉีดเนาะเฉพาะจุด
อันนี้ฉีดใช้ยาอะไรเอ่ย
ใช้ตัวแคปเทนครับ
แคปเทนนะคะฉีดเฉพาะจุดนะไม่ไม่ไม่พรมนะคะ
ใช่ครับหรือจะ ใช่ครับโอเคหรือจะใช้ไตรโคเดอร์มาก็ได้เนาะแล้วแต่ใครสะดวกนะครับ
อืมโอเคโอ้คลิปนี้ได้ประโยชน์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆไปนะคะแล้วก็อยากให้พี่เก้ทำคลิปอะไรยังไงก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแจ้งกันได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่เก้
อ่า โอเค ครับผม ครับผม